ก้าวหน้าก้าวให้ไกลก้าวด้วยหัวใจก้าวด้วยศรัทธา ก้าวย่างกันอย่างมั่นคงด้วยความใสโปร่งนะตรงไปตรงมา ถึงเวลาของการวัดใจเพื่ออนาคตใหม่ ท้องถิ่นไทยก้าวหน้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลค่ายบกหวานตำบลโพนสว่างตำบลหนองกอมเกาะ
เอาหัวใจมากองรวมกันเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์
ที่รักทุกท่านถึงเวลาเปลี่ยนแปลง เมืองหนองคายบ้านของเราแล้วครับ ขอเชิญพี่น้องที่รักในประชาธิปไตยไปแสดงพลังในวันอาทิตย์ที่
มาช่วย
ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าคูหากาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
ก้าวหน้าน้ำใหม่ใจจริงพูดจริงทำจริงมีอุดมการณ์
คณะก้าวหน้าได้ส่งนายกฤษพลล่าวงศาเป็นนายกอบจ.นางสมานจิตโคตรชมพูเป็นสอบจ.เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม นางสมานจิตโคตรชมพูอดีตนายกเทศมนตรีหนองสองห้องกรรมการชาปนกิจลูกค้าธกสสารวัตรกำนันสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองสองห้องนางสมานจิตโคตรชมพูเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
ก้าวหน้าก้าวให้ไกลก้าวด้วยหัวใจก้าว
ผู้รักในประชาธิปไตยช่วยเหลือพี่น้องที่ถูกเอารัดเอาเปรียบและช่วยส่งเสริมประเพณีท้องถิ่นดูแลเยาวชนคนหนุ่มและผู้สูงอายุ
ถิ่นไทยก้าว
พัฒนาเมืองหนองคายให้คณะก้าวหน้าคิดใหม่ทำใหม่รักในประชาธิปไตยโปรดเลือกเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามโปรดเลือกยกทีมยกทีมยกทีมยก
ก้าวหน้าก้าวให้ไกลก้าวด้วยหัวใจก้าวด้วยศรัทธา ก้าวย่างกันอย่างมั่นคงด้วยความใสโปร่งนะตรงไปตรงมา ถึงเวลาของการวัดใจเพื่ออนาคตใหม่ ท้องถิ่นไทยก้าวหน้า